เราจะเป็นคลินิกที่คนธรรมดาทุกคนเข้าถึงได้ สิ่งที่เราต้องชู keyword มันต้องถูก
ค่ะ วันนี้เรามีชื่อเสียงมากๆในเรื่องของการบริการหรือว่าในเรื่องของหัตถการอื่นๆที่แบบเขาบอกว่าจี๊ดเขาบอกว่าแบบมันจึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอหลายคนเขาก็สงสัยนะมาที่ธรรมดาคลินิกอะมันเชื่อถือได้จริงหรอไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาเรื่องอะไรใดๆ
อ่า อ่า อ่าโอเค มันเป็นเป้าหมายของเราตั้งแต่เราก่อตั้งเนาะ
อืม ค่ะ
เรารู้สึกว่าเราอ่ะเป็นแบรนด์อะไรก็ไม่รู้ไม่มีคนรู้จักเราต้องการทิ้ง
อืม
keyword ตัวเนี้ยว่าเราจะเป็นคลินิกที่คนธรรมดาทุกคนเข้าถึงได้ในราคาที่น่ารักอะราคาที่เข้าถึงได้แล้วก็มีมาตรฐาน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องชู
อืม
keyword ตะโกนหนึ่งราคามันต้องถูก
ค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นหัตถการประจำบ้านอะไรที่ทุกคนเข้าวงการมาต้องฉีดคืออะไรคะ
<laughs> อืม น้องโบอา
อ่าใช่น้องโบใช่คือทุกคนยังไงก็ต้องทำเพราะฉะนั้นน่ะตัวเนี้ยเราก็เลยตะโกนเลยเราทำให้มันถูกมากทำให้คนรู้ว่าอ๋อที่นี่ขายถูกก็เลยเหมือนเป็นสัญญาใจตลอดเรื่อยมาเราเคยคิดว่าเราจะขึ้นด้วยนะ
<laughs> เออ ค่ะ อืมอืม
<laughs> แต่ว่าเราก็คิดว่าอ๋อไม่ได้มันเป็นเหมือนเป็นสัญญาใจไปแล้วว่าเราเรายังไม่สามารถขึ้นราคาน้องได้
ค่ะ อืม
ถึงแม้จะมีแบบดราม่งดราม่าอะไรอาจจะต้องคงไว้ที่ราคานี้อะไรเงี้ยแต่ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนที่เข้ามาแล้วก็ใช้บริการตัวอื่นด้วยซึ่งมันก็ทำให้คลินิกเราอยู่ได้มาจนถึงทุกวันเนี้ยนะคะ
อืม ค่ะ แล้วสำหรับคนที่ไม่เชื่อมั่นล่ะคะคุณหมอ
ต้องบอกก่อนว่ามันไม่มีอะไรที่จะทำให้ทุกคนน่ะเชื่อมั่นได้มากกว่าการมีความสัมพันธ์แล้วก็มีประสบการณ์กันจริงๆเนาะยังไงก็ตามถ้าเข้ามาที่คลินิกทุกคนก็จะรู้เลยค่ะว่าเราค่อนข้างที่จะโปร่งใสจะขออะไรก็คือให้หมดเลยจะดึงยาจะเอากองกับจะสแกนจะอะไรคือเรามีหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะให้มาเป็นลูกค้าเราก่อนไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรเราเชื่อว่าคุณหมอของเราเนี่ยมีมาตรฐานยาก็คือซื้อตรงจากบริษัทแน่นอนนะคะขอให้มามีประสบการณ์กับเราก่อนเรารับรองว่าคุณจะไม่ไปไหนแน่นอน
อืม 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 <chuckles> อุ๊ย